สวัสดีครับแฟนเพจซ้งเทอร์โบฮะ ส่งงานวางคานครับคันนี้เป็นปาเจโร่นะครับ สองจุดสี่ ลูกค้ามีเทอร์โบเดิม อัพไส้มาอยู่แล้วนะครับต้องอัพไส้นะครับถึงจะใส่ตัวใหญ่ได้ อ่าลูกที่สองเป็น F ห้า ห้า V แปรผัน พร้อมใส่ผ้าคลุมโป่งเดินระบบให้ นะครับ แล้วก็ วัดบูทหนึ่งตัวมาเพิ่มใจ อ่าโอเคเดี๋ยวดูวัดบูท มา อ่ะเดี๋ยวเราไปวิ่งกัน มาเรามาดูครับเจ้าของขับเองนะครับ รถเยอะ รถเยอะ เป็นไงครับ
ใช้ได้
เดินเดินทุกเกียร์ ลืมโบเก่าไปเลยนะ
โอ้โห
เนี่ยครับคันนี้นะครับลูกค้าก็ดูรีวิวน้ำมานานแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาก็จัดไป แต่ตอนนี้ ลองในซอยก็เปียกหน่อยโอเคนะครับโดยรวมแล้วโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคเนาะแจ๋วเลยครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสนใจก็โทรมาศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ครับ สวัสดีครับ